มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิขอเชิญเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานมหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมนิทรรศการวิชาการ การแสดงผลงานของนักศึกษา ร่วมเล่นเกมรับของรางวัล การเปิดรับสมัครนักศึกษา การแสดงจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและชุมชนท้องถิ่น การแสดงจากนักศึกษาภาควิชาต่างๆ อาทิคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ การประกวดวงดนตรีทั้งไทยลูกทุ่งและไทยสากล การประกวดเต้นโคเวอร์ ร่วมรับชมรับฟังหมอลำ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย พบกันได้ที่งานเจ้าพ่อพญาแลในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ชมฟรีที่ร้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ กระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์
ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ คณะวิศวกรรมศาสตร์พบประชาชนและนักศึกษา ดำเนินรายการโดยคณาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนั่นเองนะครับกับรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับออกอากาศสดทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ แห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีเทปบันทึกการจัดรายการทาง Facebook มาเป็นแชร์เป็นลิงก์มาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสนะครับผู้ดำเนินรายการก็พบกันเป็นประจำนะครับเพราะว่าถ้าสัปดาห์ไหนที่ไม่มีไปปฏิบัติราชการภายนอกก็จะมาพยายามมาจัดรายการให้ เป็นประจำสม่ำเสมอทุกสัปดาห์นะครับก็คุณผู้ฟังที่ติดตามเป็นประจำก็น่าจะ คุ้นเคยเสียงกันดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมี เช่นเช่นเคยนะครับทุกสัปดาห์ก็จะมี การแนะนำหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับที่ ดำเนินการเปิดสอนกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีแจ้งข่าวสารจากทางคณะแจ้งข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยนะครับมีเรื่อง บอกเล่าเก้าสิบกิจกรรมของคณะวิศวะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็กิจกรรมในสัปดาห์ถัดไปสัปดาห์หน้าว่ามีอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ มีเพลงเพราะๆมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับซึ่งช่องทางการติดต่อสื่อสารเราก็มีไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังที่ฟังรายการสดอยู่ขณะนี้นะครับทุกวันพฤหัสบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็ สามารถโทรมาได้ครับศูนย์ สี่ สี่ แปด ห้า สาม สาม หนึ่ง สามทั้ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับ หรือจะ ฟังเป็นเทปบันทึกการจัดรายการนะครับก็จะมีแชร์เป็นลิงก์ไว้ทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ตรงคำว่าค้นหาเพื่อนนะครับพิมพ์คำว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็จะมีหน้า Facebook ของคณะวิศวะมาก็สามารถแอดเป็นเพื่อนกันได้นะครับแล้วก็ โพสต์มาขอเพลงก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามการรับสมัครนักศึกษาของคณะวิศวะก็ได้สอบถามเรื่องหลักสูตรคณะวิศวะก็ได้นะครับหรือว่าจะมีปัญหาทางด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์มาสอบถามก็ทางคณาจารย์ก็จะไปหาข้อมูลมาให้คุณผู้ฟังได้ คนที่โพสต์ถามทาง Facebook นี่จะจะได้โพสต์ตอบกลับไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ ที่สะดวกก็คือทาง Facebook หรือไม่เช่นนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะวิศวะนะครับ อี เอ็น ดอท ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ ก็รายการของคณะวิศวะวันนี้ ช่วงแรกเราสั้นๆก่อนแล้วกันฟังเพลงก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ เดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะมาประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษานะครับ
หยุดสักทีได้ไหม แววตาที่เธอเคยใช้ขอใจ ฉันคืน มันเจ็บเกินจะทนไหวถ้อยคำดีๆทั้งหลายสายไป อย่ารื้อฟื้น และนาทีที่มีเธอไม่เคยใส่ใจ วันที่มีน้ำตาเธอไปอยู่กับใคร หมดเวลาที่จะทน เหนื่อยจะทำเพื่อบางคนกลับมาทำไม ไม่ต้องการ อย่าเป็นคนดี แค่เสี้ยวนาทีสุดท้ายมีประโยชน์อะไร ที่เธอจะห่วงใยฉัน อย่าทำเป็นดี กี่วินาทีที่เหลือคงไม่ทันขอโทษที ชีวิตต่อจากนี้ไม่มีเธอ นาฬิกาของฉัน เดินไปไม่เคยกลับหันย้อนมอง เรื่องเก่า ทุกอย่างมันจบไปแล้วไม่มีคนเดิมอีกแล้วที่ยอม ยังปวดร้าวและนาทีที่มีเธอไม่เคยใส่ใจ วันที่มีน้ำตาเธอไปอยู่กับใคร หมดเวลาที่จะทนเหนื่อยจะทำเพื่อบางคนกลับมาทำไม ไม่ต้องการ อย่าเป็นคนดี แค่เสี้ยวนาทีสุดท้ายมีประโยชน์อะไร ที่เธอจะห่วงใยฉัน อย่าทำเป็นดี กี่วินาทีที่เหลือคงไม่ทันขอโทษที ชีวิตต่อจากนี้ไม่มีเธอ อย่าเป็นคนดี แค่เสี้ยวนาทีสุดท้ายมีประโยชน์อะไร ที่เธอจะห่วงใยฉัน อย่าทำเป็นดี กี่วินาทีที่เหลือคงไม่ทันขอโทษที ชีวิตต่อจากนี้ อย่าเป็นคนดี แค่เสี้ยวนาทีสุดท้ายมีประโยชน์อะไร ที่เธอจะห่วงใยฉัน อย่าทำเป็นดี กี่วินาทีที่เหลือคงไม่ทันขอโทษที นาทีต่อจากนี้ไม่มีเธอ
จบไปหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับจากโฟมดนะครับชื่อเพลงคนดีนาทีสุดท้ายนะครับ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ ออกอากาศสดทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีเทปบันทึกการจัดรายการทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับมีลิงก์ไว้ก็คลิกไปที่ลิงก์ก็จะสามารถฟังได้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับวันนี้ จะเป็นการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษานะครับตอนนี้เรื่อง เอ่อถือว่า เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับการรับสมัครนักศึกษาในรอบรับตรงนะครับหรือว่ารอบโควต้านะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครกันมาก็หลายวันแล้วนะครับ เปิด ถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับสำหรับการ รับสมัครนักศึกษาในรอบรับตรงหรือว่ารอบโควต้านี้นะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครก็คือต้องกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะครับ ต้องต้องเป็นนักเรียนอยู่นะครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม หก คือชั้นปีสุดท้ายของมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะครับวิธีการสมัครก็อาจจะไปสอบถามจากทางอาจารย์แนะแนวที่โรงเรียนก็ได้หรือว่า จะมาสมัครโดยตรงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องแนบหลักฐานอะไรหลายอย่างหรือว่าจะสมัครทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจอยากจะสมัครแล้วไม่รู้จะติดต่อใครนะครับโทรมาได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เป็นเบอร์สายตรงของคณะวิศวะนะครับโทรสอบถามได้เลยว่าอยากจะสมัครเรียนวิศวะ ในรอบรับตรงหรือรอบโควต้านี้ต้องทำยังไงบ้างเตรียมอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายอยู่นะครับ ก็สำหรับการรับสมัครในรอบรับตรงนี้ ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วครับรับเฉพาะผู้ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม หก นะครับ สมัครมาแล้วก็จะมีการสอบคัดเลือกนะครับสำหรับการสอบในรอบนี้จะเป็นการสอบสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับ ก็คุณสมบัติของ สำหรับการการสอบคัดเลือกนะครับสอบเฉพาะสอบสัมภาษณ์อย่างเดียวแล้วก็ คุณสมบัติก็ต้องเรียนอยู่ชั้นม หก นั่นแหละนะครับซึ่งการ กำหนดการรับสมัครอะไรต่างๆนี่จะอยู่ที่เว็บไซต์ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็มีนะครับก็คือเว็บไซต์ ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือว่าถ้าโทรมาถามการสมัครกับเจ้าหน้าที่ของทางคณะวิศวะแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งวันเวลาในการที่จะมาให้เข้ามาสอบสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งวันเวลาในการประกาศผลสอบ วันเวลาที่จะมารายงานตัวอะไรอย่างนี้ก็จะมี มีกำหนดไว้ตรงนั้นอยู่นะครับก็คือถ้าสนใจตอนนี้ก็รีบโทรมาได้เลยนะครับสำหรับ การสมัครในหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับ แล้วก็ไม่เฉพาะหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตนะครับ ของคณะวิศวะเท่านั้นนะครับ ของส่วนของคณะอื่นๆก็รับสมัครด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นศิลปศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์หรือว่า ทางหลักสูตรอื่นๆนะครับอย่างเช่น เป็นหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตอีกหลายหลักสูตรที่ตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่พร้อมๆกันนะครับสำหรับรอบการรับตรงหรือว่ารอบโควต้าตอนนี้นะครับซึ่งคุณผู้ฟังก็อาจจะฟังทางสปอตโฆษณาตอนต้นชั่วโมงไปแล้วนะครับว่ามันมีทั้งประเภทเรียนฟรีกับประเภทโควต้านะครับถ้าประเภทเรียนเรียนฟรีนี่ก็จะเฉพาะบางสาขาวิชาที่ได้ประกาศไปทางสปอตโฆษณานะครับแต่ประเภทโควต้าหรือว่ารับตรงนี่จะรับเกือบเกือบเกือบทุกโปรแกรมวิชานั่นเองรวมกับวิศวกรรมการผลิตของเราไปด้วยนะครับที่เปิดรับในรอบการรับตรงนี้นะครับ ซึ่งการสมัครก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือประเภทเรียนดีนะครับต้องมีเกรดเฉลี่ยมากกว่า สองจุดห้าศูนย์ นะครับ มาก็สัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ประเภทกิจกรรมประเภทกิจกรรมเป็นพิเศษกิจกรรมพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น นักกีฬา นักดนตรีนาฏศิลป์พวกนี้นะครับกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อย่างนี้นะครับก็เป็นประเภทโควต้าเช่นเดียวกันซึ่ง สามารถสมัครแล้วก็ มีการคัดเลือกโดยการสอบสัมภาษณ์เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกิจกรรม นี่ต้องมีเอ่อเป็นใบเกียรติบัตรหรือว่าเป็น portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานมาด้วยนะครับในวันสัมภาษณ์นะครับ ก็วิธีการรับสมัครก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการคัดเลือกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถ มาสมัครด้วยตนเองได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้เลยหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตนี้ตอนนี้เราก็รับสมัครกันอยู่นะครับเพื่อที่จะ มาสอบคัดเลือกรายงานตัวอะไรเป็นนักศึกษาเพื่อที่จะเริ่มเรียนกันในภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับสำหรับการรับรอบรับตรงหรือรอบโควต้ารอบนี้นะครับ สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับที่เปิดไปตอนนี้ ก็จะเป็น รุ่นที่สองนะครับเพราะว่าตอนนี้รุ่นที่หนึ่งก็กำลังเรียนกันอยู่นะครับ ถ้าจะรับรอบนี้ก็คือจะเป็นการรับเพื่อที่จะมาเรียน ภาคต้นคือภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เป็น นักศึกษารุ่นที่สองของเรานั่นเองรุ่นแรกก็มีสี่สิบคนนะครับหนึ่งห้องพอดีก็รุ่นต่อไปก็ น่าจะของทางคณะก็จะมีแผนที่จะขยายอยู่แล้วนะครับว่าจะเปิดรับเพิ่มแล้วก็จะเปิดสาขาวิชาอื่นเพิ่มเติมก็เป็นแผนของทางคณะซึ่งมีรองรับไว้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่สนใจเรียนทางด้านวิศวะนะครับชอบทางด้านนี้สามารถติดต่อสมัครเข้ามาได้นะครับเพราะว่ารอบรับตรงนี่มันก็จะ คือเราก็จะ สอบคัดเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วก็รู้ว่าเรามีที่เรียนในระดับอุดมศึกษาแน่นอนไม่ต้องไปไม่ต้องไปตื่นเต้นตอนที่แอดมิชชั่นนั่นเองนะครับ <laughs> ทีนี้ เรื่องของหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตว่าเราเรียนอะไรบ้างนะครับเรียนกี่หน่วยกิตอะไรประมาณนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาแนะนำในช่วงหน้าก็แล้วกันเนาะช่วงนี้ก็เอาเรื่องร้อนๆกันก่อนก็คือเรื่องการรับสมัครนักศึกษาในรอบรับตรงและรอบโควต้านี้นะครับสมัครถึงแค่